มาจ้ะ วันนี้ทำลูกชิ้นนะ แล้วว่าตั้งทำไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วแต่ยังไม่ได้มาต้มเนาะ วันนี้ก็ออกจากตู้ช่องฟิตนะ มาจากช่องฟิตแล้วก็มาต้มนะจ้ะลูกใหญ่ๆจ้ะ ลูกชิ้นไก่นะคะ ลูกชิ้นไก่ ลูกชิ้นไก่อันนี้เศษเนื้อมัน <laughs> เด้ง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 จ้ะ เด้งเด้ง ก็รอให้มันสุกนิดหน่อย ข้างในมันอาจจะไม่สุกเพราะเราทำลูกใหญ่เนาะ ก็อาจจะไม่สุก เดี๋ยวพอเราทำให้มันสุกแล้วเราเป็นน็อกน้ำเย็นนะจ๊ะทุกท่านจ๋า เป็นน็อกน้ำเย็นอีกทีหนึ่งนะคะ พี่น้อง ดูหน้าเด้งไหมหน้าเด้งไหม <laughs> ลูกชิ้นนะ <laughs> ลูกชิ้นเด้งนะ ลูกใหญ่ๆจ้ะ ชิ้นไก่ ลูกชิ้นไก่จ้า ลูกชิ้นไก่ ลูกชิ้นไก่นะจ้ะ ยังไม่สุกนะ ยังไม่สุก เดี๋ยวสุกแล้วก็ไปน็อกน้ำเย็นนะจ้ะทุกท่านจ้า น่ากินนะ รสชาติไม่รู้ ก็ใส่ตามที่เราชอบนะ กะเอา เพราะว่าเราไม่กล้าชิมหรอกเพราะมันยังไม่สุก ไว้ทำก๋วยเตี๋ยวหรือไว้ทำ boller ไค boller ไคก็คือ boller ก็คือลูกชิ้นเนาะ ไคก็คือผงขมิ้นนั่นแหละค่ะ ผงขมิ้นเนาะ แล้วก็มาทำเป็นซอสใส่กับลูกชิ้นกินกับข้าวฝรั่งเขาชอบนะจ๊ะ ฝรั่งเขาชอบกิน boller ไคเขาเรียกชื่อมันนะ boller ไค ก็ลูกชิ้น ลูกชิ้นก็ทำซอสไอ้นั่นแหละ ซอสขมิ้นเนาะซอสขมิ้น ซอสขมิ้นแล้วก็เอามา ใส่ลูกชิ้นลงไปแล้วก็กินก็อร่อยนะคะ <laughs> อร่อยไว้ก่อน นะจ๊ะนะจ๊ะเอาแค่นี้นะจ๊ะ บ๊ายบาย สวย เอาอะไรสวยๆมาฝากจ้ะ เอาอะไรสวยๆมาฝากนะจ๊ะ สวยนะจ๊ะ สวยนะจ๊ะ แต่กินไม่ได้นะคะ ทุกท่านจ๋า สวยกินไม่ได้นะคะ สวยกินไม่ได้จ้ะ งามคักไหม นะ สวยเนาะ สวยขนาด สวยแต่กินบ่ได้ ไอ้ โอ้ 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 ไม่ได้ หาดูอะไรที่กินไม่ได้ให้พี่น้องดูนะ ดูแต่ของกินได้มาเยอะแล้วเนาะ อันนี้ก็สวยกินไม่ได้นะจ๊ะพี่น้องจ๋า สวยกินไม่ได้นะจ๊ะ ไอ้ที่เขาชอบปลูก ปลูกแล้วปลูกเพื่อความสวยไง แต่นี่ไม่ได้ปลูกนะ มันขึ้นเอง แต่ที่เขาปลูกตามที่เห็นไหม เป็นต้น เป็นต้นอ่ะ มันก็จะเป็นอย่างนี้ไง โอ้โห นี่พี่น้อง โอ้โห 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 งามแต๊งามว่า <laughs> ยาวไปถึงโน่นเลยนะพี่น้องจ๋า ยาวเลยนะ ยาวเลยนะ โอ้โห สวยไหมล่ะ สวย ความสวยมาฝากจ้า ความสวยมาฝากนะจ๊ะ ได้ยินเสียงเด็กไหมคะ ปลอมมือเราสุกหมดแล้วจ้ะ สุกแล้วจ้ะ สุกแล้วจ้ะ ใครจะมากินก็มา มันร่วงนะจะโดนตัดนะกิ่งนี้นะจ๊ะทุกท่านจ้ะ สุกหมดแล้ว สุกหมดแล้ว กินไม่ทันก็ร่วงทิ้งเหมือนเดิมนะคะทุกท่านจ้ะ กินไม่ทันก็ร่วงทิ้งเหมือนเดิม เริ่มสุกหมดแล้วจ้ะ สุกหมดแล้ว แอปเปิ้ลก็สุกหมดแล้วเหมือนกันนะคะทุกท่านจ้ะ แอปเปิ้ลก็สุกหมดแล้ว สุกหมดแล้วเหมือนกันจ้ะ แอปเปิลฝั่งกันโน้นข้างรั้วโน้นก็สุกแล้วจ้ะ สุกเหมือนกัน โอ้ ดก เดี๋ยวก็ได้เก็บแล้วนี่พี่น้องจ๋า ไม่งั้นแล้วก็มีแมลงมาเจาะมันนะ ถ้าไม่รีบเก็บเนาะ ถ้าสุกมากกว่านี้ก็แมลงจะมากัดมันนะ อัปเดตองุ่นนะจ๊ะ อัปเดตองุ่นจ้ะ ยังไม่สุก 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 ยังไม่สุกนะจ๊ะทุกท่านจ้ะ ว่าจะเก็บไปดองก็ไม่ได้เก็บสักที เปรี้ยวปาก พูดแล้วเปรี้ยวปากนะพี่น้องเนาะ เปรี้ยวปาก เปรี้ยวปาก องุ่นแบบธรรมชาตินะคะทุกท่านนะ ไม่ต้องมีสารกันอะไรก็ได้ ไม่ได้ปลูกธรรมชาตินะ <laughs> ดูสิเนี่ย ปลูกแบบธรรมชาติจ้ะ ไม่ได้ทำอะไรเลย โอ้โห นี่มันขึ้น เราจะกินทันไหม มาเด้อพี่น้อง มาเก็บเอา มาเก็บเอา มันหลาย กินบ่ทันดอก <laughs> เก็บไปกินจ้า มาเก็บไปกินจ้า มันขึ้นตามกระเบื้องนี่ เอ้ย เครือมันเนาะ มันก็ไปตามเครือมันนั่นแหละจ้ะทุกท่านจ้า